สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดับบนล่างงวดวันที่หนึ่งเมษาค่ะ งวดนี้นะคะ ดับอาจารย์เวียงพิงยังมาไม่ครบนะคะ ส่วนดับมีเพิ่มเติมมาก็คือพิกุลทองแล้วก็ดับของอาจารย์เก้านะคะ แล้วก็ของอาจารย์อินทร์ค่ะ งวดนี้เราจะมาเก็บสถิติกันนะคะสำหรับดับที่เพิ่มมาเนาะ แต่ว่าเจนนี่ก็แอบแอบดูมาบ้างแล้วแหละ ก็ดับใช้ได้นะคะ โอเค มาเริ่มที่อาจารย์โชยุนะคะ ดับรวมบนนะคะ บนดับ ศูนย์ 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 สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หก สาม สอง สี่ สอง สี่ แปด ห้า สี่ ห้า ห้า หก ศูนย์ หก แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง แปด สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ดับล่างนะคะ ศูนย์ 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 หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สอง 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 แปด สาม ห้า สาม เจ็ด สี่ หก สี่ แปด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สอง เก้า สาม หก สี่ ค่ะ ดับสายทานนะคะ งวดที่แล้วเจนนี่ก็ไม่ได้นำมาลงนะคะ ซึ่งดับอาจารย์สายทานก็มีหลุดนะคะ งวดนี้เรามาดูกันค่ะ ดับบน แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง หก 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 ศูนย์ สี่ ห้า สี่ สี่ สอง เก้า สอง เจ็ด แปด ดับล่าง ห้า สอง ศูนย์ สอง เจ็ด หก สอง หก สาม แปด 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 สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ค่ะ ดับร้อยอาจารย์เวียงพิงดับเจ็ดนะคะ งวดที่แล้วก็ดับผ่านนะคะ ดับโชยุนะคะ งวดที่แล้ว ดับหลุดค่ะที่ล่าง หก สี่ นะคะ งวดนี้ดับล่าง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สอง แปด แปด สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม สี่ หก หก สี่ ห้า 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 สาม สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด หก สี่ สอง เก้า เจ็ด นะคะ ดับบน ศูนย์ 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 สอง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สอง แปด แปด สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม สี่ หก หก สี่ ห้า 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 เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ สี่ เก้า เก้า หก ศูนย์ แปด หก ค่ะ ดับพิกุลทองนะคะ งวดที่แล้วดับผ่านทั้งบนและล่าง เออ ล่างค่ะ <laughs> sorry นะคะ เอ่อ สำหรับสมาชิกนะคะที่ถามมาเจนนี่ก็ได้นำมาแบ่งปันแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าดับพิกุลทองเนี่ยเดินดีมาโดยตลอดหรือว่าไม่เคยสะดุดเลยขอให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกเจนนี่ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ดับของพิกุลทองเดินดีก็จะมีการนำมาแบ่งปันนะคะ โอเค ดับบนงวดนี้ห้านะคะ ดับล่างหนึ่งค่ะ ดับอาจารย์ปอตปีดับแปดนะคะ ดับร้อยสิบหน่วยอาจารย์เวียงพิงดับห้างวดที่แล้วก็ดับผ่านนะคะ ดับสิบหน่วยล่างดับหนึ่งค่ะ งวดที่แล้วดับผ่านเช่นกัน ดับฉลามนะคะ งวดที่แล้วดับหลุดที่บนนะคะแปดให้ดับแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นตามคาดนะคะแปดมา คือดับไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดับแค่ หกเปอร์เซ็นต์ อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเจนนี่ก็มองแล้วนะคะว่า แปด ก็มีโอกาสมาได้ ซึ่งเจนนี่ก็ไปจับคู่ที่ สองแปด นั่นเองก็ เออคือเราจะต้องดูด้วยนะคะ บางทีเราก็ยังไม่ต้องใช้ดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะต้องดูหลายๆอย่างรวมกันเนาะ โอเค ดับบนงวดนี้ห้านะคะ ดับล่างศูนย์ค่ะ ดับอาจารย์เก้านะคะ สำหรับใครที่ติดตามก็อาจจะรู้นะคะว่าดับมีหลุดบ้างแล้วก็เดินดีนะคะ มีช่วงที่หลุดบ้าง ซึ่งเจนนี่เนี่ยก็ได้ดูมาบ้างแล้วนะคะ ติดตามเลขดับบนล่างแล้วก็เลขโต๊ดนะคะ ซึ่งก็เดินดีนะ งวดนี้ดับนะคะ ดับล่าง เจ็ดสาม แปดสอง เก้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้า สองแปด สามเจ็ด สี่หก ห้าห้า หกสี่ค่ะ ดับบนนะคะ สามหนึ่ง สี่สี่ ห้าเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดสาม แปดหก เก้าเก้า ศูนย์สอง หนึ่งห้า แปดสอง ค่ะ ดับอาจารย์ปอนะคะ งวดที่แล้วดับผ่าน งวดนี้นะคะ ดับเฉพาะตัวตรงเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ตัวกลับหรือว่าตัวโต๊ดนะคะ ดับบน สามหนึ่ง สี่สี่ ห้าเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดสาม แปดหก เก้าเก้า ศูนย์สอง
อืม
หนึ่งห้า ดับล่างนะคะ เจ็ดสาม แปดสอง เก้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้า สองแปด สามเจ็ด สี่หก ห้าห้า ค่ะ ดับเจ้านี้นะคะ ก็งวดที่แล้วดับผ่านนะคะ งวดนี้เจนนี่ก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหานะคะ ดับล่าง สองสอง เจ็ดเจ็ด หกศูนย์ แปดศูนย์ แปดสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าสาม ค่ะ ดับอินทรนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยดับผ่าน ซึ่งเจนนี่ก็ได้แอบเก็บข้อมูลไว้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาให้ดับหลักร้อยนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วดับผ่าน ให้ดับสองและหนึ่งที่หลักร้อย งวดนี้ให้ดับศูนย์และหนึ่งที่หลักร้อยนะคะ ซึ่งงวดนี้สี่และศูนย์มาเสมอเสมอกันเลย คิดว่า สี่กับศูนย์เนี่ยมีสิทธิ์มาเท่าๆกันนะคะสำหรับเลขวิ่งเนี่ยเจนี่ให้ไปที่ศูนย์แต่ว่าดับเนี่ยเขาบอกว่าดับหลักร้อยนะคะซึ่ง หลักร้อยศูนย์และหนึ่งไม่มีถ้าไม่มี ศูนย์น่าจะไปที่หลักสิบและหลักหน่วยนะคะ ส่วนสี่ ติดดับนะคะ โอเคค่ะเราจะมาดูกันว่าดับหลักร้อยของอาจารย์อินทร์จะผ่านเหมือนงวดที่แล้วหรือไม่ถ้าเกิดว่าดับผ่านนะคะมันจะดีสำหรับเรามากๆเพราะว่าเราจะสามารถตัด ดับหลักร้อยออกไปแล้วสามารถไปจับตัวตรงและโต๊ดได้นั่นเอง โอเคนะคะดับสิบหน่วยล่างอาจารย์เวียงพิงงวดนี้ดับสามงวดที่แล้วดับผ่านค่ะ งวดนี้ดับสิบหน่วยบนนะคะ ดับสิบและหลักหน่วยบนให้ดับสี่งวดที่แล้วดับผ่านนะคะซึ่งจะได้ คิดว่าสี่กับศูนย์เนี่ยมาเท่าๆกันแต่ว่า กรณีที่ดับสี่ หลักสิบและหลักหน่วยสี่จะไปที่หลักร้อยค่ะเราจะมาดูกันนะคะ ดับหน่วย ดับสิบหน่วยอาจารย์ลุงเล้งนะคะลุงเล้งให้ดับงวดที่เราดับผ่านตั้งแต่ติดตามมาอาจารย์ลุงเล้งก็ผ่านนะคะ งวดที่แล้ว ให้ดับสามก็ผ่านงวดนี้ให้ดับหกนะคะ สิบหน่วยไม่มีที่หก แต่ถ้าเกิดว่าหกจะไปที่หลักร้อยเนี่ยเจนี่คิดว่ามันจะเกินไปไหมเพราะว่าหลักร้อยเนี่ยมาสองงวดแล้วนะคะซึ่งงวดที่แล้วก็หกนะคะซึ่งเจนี่ก็ ตัดออกไปนะคะ โอเคค่ะราชาเลขดับงวดที่แล้วไม่มาให้เราเห็นเลยเนื่องจากดับหลุดที่หลักล่างนะคะคืองวดที่ออก หกห้านะคะอันนี้เจนี่เข้าใจนะคะเพราะเลขมันออกตัวเดิมซึ่ง ถ้าหวยมันออกตัวเดิมเนี่ยดับมันจะมีโอกาสหลุดอยู่แล้วนะคะซึ่ง มันธรรมดานะคะ มันธรรมดามากๆแต่ถ้า หวยมัน ออกตัวใหม่นะคะไม่ใช่ออกตัวเดิมเงี้ยมันก็จะเป็นคนละเรื่องกันนะคะแต่ถ้าดับแล้วแต่ว่าหวยมันออกตัวเก่าเงี้ยมันก็ มันก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นแนวทาง ที่จะให้เราได้ นำไปใช้เท่านั้นเอง งวดที่แล้วดับหลุดแล้วก็ อาจารย์เลขดับราชาเลขดับไม่ลงเลยนะคะงวดนี้ก็ เราได้แล้ว ดับบนนะคะสอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด หกนะคะล่าง หก สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า สี่ สอง สาม หนึ่ง แปด หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ค่ะ ดับล่างเจ้านี้สามนะคะ เจ้านี้ให้ดับแปด ก็มีทั้งหมดเท่านี้นะคะสำหรับเลขดับบนและล่าง งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ เจนนี่อาจจะพูดเยอะนิดนึง แต่ว่าทุกอย่างที่พูดมาก็คือเอ่อมันเป็นข้อมูลนะคะที่เจนนี่ได้ดูอาอาจารย์แต่ละท่านแล้วก็ที่เราติดตามมานานนะคะ เจนนี่ก็จะรู้นะคะว่าเอ่อคือดูมาเรื่อยๆเราก็จะรู้เนาะอันไหนเดินมายังไงอะไรอย่างนี้เนาะก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆรำคาญนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่หวยล่างและบนนะคะ เจนนี่ก็จะพยายามทำหวยล่างให้เสร็จก่อนแล้วก็จะนำมาแบ่งปันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ